สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูอุในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาอ่านหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐาน ภาษาไทย ชุด ภาษาเพื่อชีวิต วรรณคดีลำนำ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กันนะคะ ให้นักเรียนทุกคนนำหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำขึ้นมา แล้วอ่านไปพร้อมๆคุณครูเลยค่ะ วันนี้เราจะอ่านบทที่ 2 เรื่องมาเล่นกันไหม ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าที่ 10 นะคะ มาอ่านไปพร้อมๆคุณครูเลยค่ะ มาเล่นกันไหม เล่นเป็นลูกไก่ เดินตามแม่ไป คุ้ยเขี่ยหากิน เธอเป็นลูกไก่ ฉันเป็นแม่ไก่ เดินตามกันไป ทำมาหากิน ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆมาร้องเพลงร้องเล่นกุ๊กกุ๊กไก่ แต่ก่อนที่เราจะไปร้องเพลงกุ๊กกุ๊กไก่ เรามาฝึกอ่านกันก่อนเลยค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ก็เรียกไปคุ้ยดิน ทำมาหากิน ตามประสาไก่เอย อีกเที่ยวนะคะ กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ก็เรียกไปคุ้ยดิน ทำมาหากิน ตามประสาไก่เอย เดี๋ยวเราไปฝึกร้องเพลงกุ๊กกุ๊กไก่กันเลยนะคะเด็กๆ ร้องไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
กุ๊ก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 ไก่ เลี้ยงลูกจนใหญ่ ไม่มีนมให ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดิน ทำมาหากินตามประสาไก่เอ๋ย กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดิน ทำมาหากินตามประสาไก่เอ๋ย กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดิน ทำมาหากินตามประสาไก่เอ๋ย กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดิน ทำมาหากินตามประสาไก่เอ๋ย
อ่านต่อนะคะ มาเล่นกันไหม เล่นเป็นงูใหญ่ กินน้ำบ่อไหน จะพาไปกิน บ่อโศกบ่อหิน บ่อดินบ่อทราย กินแล้วโยกย้าย บินไปก็บินมา ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆมาร้องเพลงร้องเล่นแม่งูเอ๋ยกันนะคะ เพลงแม่งูเอ๋ย เป็นเพลงประกอบการละเล่นงูกินหาง การละเล่นงูกินหางเป็นการละเล่นของเด็กไทย งูกินหาง เป็นการละเล่นทางกายแบบเบา เล่นเป็นหมู่คณะตั้งแต่ 3-5 คนขึ้นไป การเล่นงูกินหางไม่มีอุปกรณ์เล่นใดๆ สามารถเล่นกันในหมู่เด็กที่หลากหลายวัยได้ หรือเล่นร่วมกับผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ก่อนจะไปร้องเพลง แม่งูเอ๋ย เรามาฝึกอ่านเพลงแม่งูเอ๋ยกันก่อนนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทราย ย้ายไปก็ย้ายมา กินน้ำบ่อโศก โยกไปก็โยกมา กินน้ำบ่อหิน บินไปก็บินมา กินหัวกินหาง กินกลางตลอดตัว อีกเที่ยวหนึ่งนะคะ แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทราย ย้ายไปก็ย้ายมา กินน้ำบ่อโศก โยกไปก็โยกมา กินน้ำบ่อหิน บินไปก็บินมา กินหัวกินหาง กินกลางตลอดตัว หลังจากที่เราอ่านกันคล่องแล้วนะคะ เราไปฝึกร้องเพลงแม่งูเอ๋ยกันเลยค่ะเด็กๆ
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมา กินน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมา กินน้ำบ่อหินบินไปก็บินมา กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมา กินน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมา กินน้ำบ่อหินบินไปก็บินมา กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมา กินน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมา กินน้ำบ่อหินบินไปก็บินมา กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมา กินน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมา กินน้ำบ่อหินบินไปก็บินมา กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว
เป็นไงคะ สนุกไหมคะ สนุกมากเลยใช่ไหมคะ เพลงกุ๊กกุ๊กไก่ ใครจะเป็นแม่ไก่ ใครจะเป็นลูกไก่ ลุกขึ้นมาร้องเร็วไว ลุกขึ้นมาทำท่าเร็วไว เพลงโยกย้าย โยกย้าย ซ้ายซ้ายขวาขวา โยกย้ายมา ขวาซ้ายขวาซ้าย โยกย้าย ซ้ายซ้ายขวาขวา โยกย้ายมา ขวาซ้ายขวาซ้าย ดูภาพแล้วอ่านออกเสียงประโยค ไก่คุ้ยเขี่ยดิน อีกครั้งนะคะ ไก่คุ้ยเขี่ยดิน คนขุดพรวนดิน คนขุดพรวนดิน คนสัตว์ทำมาหากิน อีกเที่ยวนะคะ คนสัตว์ทำมาหากิน ลายมือไม่สวยคนทัก โย้เย้ยิ่งนัก ยุ่งเหมือนไก่เขี่ย จากข้อความนี้นะคะ นักเรียนดูซิว่า ลายมือใด ลายมือเหมือนไก่เขี่ยคะ ในข้อความนี้นะคะ ลายมือเหมือนไก่เขี่ย เป็นสำนวนไทย หมายถึง เขียนหวัด เขียนยุ่ง จนเกือบอ่านไม่ออกค่ะ นักเรียนดูจากภาพนี้นะคะ ภาพใดเป็นลายมือที่เขียนหวัด ยุ่งเกือบอ่านไม่ออกคะนักเรียนดูออกใช่ไหมคะว่าภาพไหน ข้อความไหนเป็นลายมือหวัด ยุ่งเหยิงอ่านไม่ออกนะคะ เด็กๆควรจะฝึกเขียนให้สวยงาม ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ลายมือสวยงาม สะอาด และก็อ่านง่ายนะคะ คุณครูขอฝาก เรื่องลายมือของเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆเขียนลายมือให้สวยงาม ถูกต้องตามอักขระของภาษาไทยนะคะ สะอาดแล้วก็อ่านง่ายนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ในบทต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ